การบอกเลิกแบบสุภาพ การบอกเลิกเป็นเรื่องที่หลายคนกลัว แต่บางครั้งมันก็จำเป็น เมื่อความรู้สึกเปลี่ยนไป หรือพบว่าเราไม่เหมาะสมกัน การจบแบบสุภาพคือทางเลือกที่ดีที่สุด ขั้นตอนการบอกเลิกแบบสุภาพ หนึ่ง เตรียมใจและคิดให้รอบคอบ ตั้งใจจริงหรือแค่อารมณ์ชั่ววูบ ให้เวลาตัวเองคิด สองถึงสาม วัน สอง เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม หาเวลาที่เขาไม่เครียด พูดตัวต่อตัว ห้ามทำผ่านไลน์หรือโซเชียล สาม ใช้คำพูดที่อ่อนโยน เริ่มด้วย ผมคิดว่า ผมรู้สึกว่า แทนการโทษเขา สี่ ให้เหตุผลที่จริงใจ อธิบายความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ความผิดของเขา ห้า ให้เวลาประมวลผล อย่าเร่งรีบ ให้เขามีเวลาถาม หรือระบายความรู้สึก หก จบด้วยความเคารพ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆ และอวยพรให้เขามีความสุข การบอกเลิกมันอาจจะเจ็บปวดในตอนแรก แต่ทุกคนจะขอบคุณในระยะยาว เพราะทุกคนสมควรได้รับความเคารพ แม้ในช่วงเวลาที่ต้องจากลา